สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคย วันนี้ราคาทองประจำวันที่ 20 เดือนกันยายน 2566 นะครับ ราคาอยู่ที่บาทละ 32,800 บาทนะครับ น้ำหนัก 0.6 กรัมนะครับ ราคา 1,550 บาทนะครับ น้ำหนัก 1 กรัมนะครับ ราคา 2,420 น้ำหนักครึ่งสลึงนะครับ ราคา 4,360 บาท ส่วนราคา 1 สลึงนะครับ อยู่ที่ 8,410 บาทนะครับ น้ำหนัก 2 สลึงนะครับ อยู่ที่ 16,750 น้ำหนัก 3 สลึงนะครับ อยู่ที่ 24,870 บาทนะครับ น้ำหนัก 1 บาทอยู่ที่ราคา 32,800 บาทนะครับ น้ำหนัก 2 บาทอยู่ที่ 65,600 บาท ส่วนน้ำหนัก 3 บาทอยู่ที่ 98,400 บาทนะครับ น้ำหนัก 4 บาทราคาอยู่ที่ 131,200 บาทนะครับ น้ำหนัก 5 บาทราคา 164,000 บาทนะครับ ราคาทองจะถูกจะแพงแต่ละร้านต่างกัน 50-100 บาทครับ นี่คือสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีนะครับ